สะดุ้งไหมเป็นพิธีกรก่อนไปหาเป้ยก่อน อ๋อ
อะไรถามทีละเรื่อง
เขาบอกให้ถามเรื่องเป็นพิธีกรเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
อ่ะพิธีกรก่อนอ่ะกับการกลับมาเป็นพิธีกรพิธีกรบนเวทีใน
อ๋อ
Entertain Award
ค่ะก็ก็ได้รับเกียรตินะคะจาก Nine Entertain Award ให้ให้เป็นพิธีกรคู่กับน้องเชียร์ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของหญิงหญิงนะคะ ในการแบบว่าเป็นพิธีกรก็ดีใจตื่นเต้นค่ะเพราะเคยเคยได้รับรางวัลในสาขานักแสดงนำหญิงในสาขาละครเวที เรื่องแม่นาคพระโขนง Musical ด้วย ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นเป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนั้นค่ะ แล้วก็เคยได้รับรางวัลของ Nine Entertain ด้วย
อุ๊ยปีนี้ปีนี้พี่นัทได้ทำอะไรแบบว่า หลาย ๆ อย่าง ไปเที่ยวเออ ได้เป็นพิธีกรด้วย
ค่ะ
หลาย ๆ chapter ที่พี่นัทได้ทำใหม่
ก็ครึ่งปีแรกนี้ก็ค่อนข้างหลากหลายทั้งแบบพักผ่อนแล้วก็ได้ทำงาน เดี๋ยวครึ่งปีหลังมีอีกค่ะเดี๋ยวจะมีอะไรให้ได้ดูกันอีก
ๆอุ้ย
เป็นเป็นเรื่องของงานทั้งงานเพลงงานแสดง อะไรอย่างเงี้ย
ทำเพลงด้วยเหรอพี่นัท
คอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มีงานให้ได้ดูกัน แล้วก็อาจจะมีเดี๋ยวยังบอกไม่ได้
อ้าวพี่นัท
มีโปรเจกต์
เพิ่งมีโปรเจกต์ใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่หรือละครเวทีหรืออะไรได้กลับมาเล่นหรือเปล่า
อาทางทีวีละกัน
อ่าทีวี
อ่า
ในละครทีวี
ไม่ไม่ค่ะ ก็ทางสื่อทีวีละกัน
อ๋อ
ประมาณนึงแค่นี้ก่อน
ประมาณ
<laughs> ยังบอกไม่ได้ค่ะ
อันนี้อันนี้เตรียมไว้แล้วหรือว่าเริ่มแล้ว
คุยคุยแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ทำงานเยอะมากปีนี้พี่นัท ใช่ไหม
เหรอคะ
เยอะไหม
เยอะเหรอ เยอะไหมอ่ะ
หรือว่าเรา
พี่ว่าก็เรื่อยๆมากกว่า เรื่อยๆเรื่อยๆแต่หลากหลาย ใช่ค่ะ
เออ
การที่โอกาสต่างๆยังคงวิ่งเข้าหาพี่นัทและพี่นัทก็ยังคงเกี่ยวไว้เสมอเหมือนกันมันมันมันเป็นยังไงบ้างมันเติมไฟในฐานะคนทำงานยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะที่ให้โอกาสนัทด้วยแหละนัทว่าทุกอย่างมันก็คงถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามานัทก็ยังรับอยู่ เพราะว่าจริงๆอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ก็ทำเกือบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าถ้ายังมีอยู่ ก็ดีใจที่ยังได้มีคนต้อนรับเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจะพยายามทำให้ดี เต็มความสามารถของเรา
เป้าหมายปีนี้ตั้งตั้งอะไรไว้บ้างพี่นัท
ปีนี้ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลยค่ะ มีอะไรที่ที่เข้ามาเราก็รับไว้หมด แล้วก็ รับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ตามที่ที่ได้รับมอบหมาย ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่เรารักอยู่แล้วค่ะ
ไวรัลค่ะในงาน Nine Entertain Award ค่ะ
สะดุ้งไหมครับ
ค่ะ
สะดุ้งเลยไหมคะเพื่อน
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
พี่พี่เป้ยแซวไปขนาดนั้น
พี่เป้ยใช่ไหมอ๋อ ก็จริงๆอ่ะจะจะจะดอกแรกก่อนที่เขาพูดว่ามันเป็นมีมของเขาในละครที่เขาเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะมันก็โอเคทีนึงแล้วแล้วพอมาอีกดอกหนึ่งเขาก็โยนมาให้เรา
ดอกที่สอง
ก็ก็ตกใจอยู่ เพราะว่าไม่ไม่รู้มาก่อนแต่ว่า ถือว่าก็ก็น่ารักดีอะคือน้องเขาก็เหมือนเราสนิทกันอยู่แล้ว เอาเป็นว่าประเด็นคือเป้ยกับนัทสนิทกันทำงานรู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วว่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกล้าเล่นมุกแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้ถือสาอะไรมันก็เหมือนเป็นเรื่องขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่เสียงตบมือในหอก็บ้ากระดังแล้ว โซเชียลดังกว่าครับพี่นัท
หรอคะ
แรงมาก
กลายเป็นวลีเด็ดของเดือนนี้
อ๋อวลีเด็ดของเดือนนี้
จริง
ก็นัดว่าละครเขาก็ดังด้วยแหละใช่ไหมคะกระแสเขาดีแล้วมันเหมือนกับว่า พอมาอันนี้มันก็เหมือนแซวเล่นกันแบบพี่ๆน้องๆอะค่ะจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้คิดอะไรกันมากเราเองเราก็ แบบเขาเรียกว่ามองเป็นเรื่องที่สบายๆสนุกๆแบบไม่คิดอะไรมากก็โอเคค่ะใช่ก็ตัวนั้นไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว
สองสองวันนี้มีคนมาทักด้วยประโยคนี้บ่อยไหมคะ
ไม่ได้เจอใครอะค่ะส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้อะไรคือแล้วก็แล้วไปแบบว่าไม่ไม่ได้กลับมาคิดอะไรต่อแต่ว่า
ค่ะ
แล้วแต่เลยค่ะคือแบบมันก็เป็นเรื่องที่ น่ารักน่ารักมากกว่าแบบพี่น้องแซวกัน
พอมีมันเกิดขึ้นหลายคนก็คือเชียร์พี่นัทเหมือนกันว่า
ค่ะ
เออ มันอาจจะทำให้พี่นัทมีความสุขมากขึ้นในการแบบ เออผู้หญิงอะไรอย่าง
แล้วแต่ใครจะ จะจะจะยังไงได้เลยค่ะนัทก็แล้วแต่ทุกคนใคร happy แบบไหนก็ตามสบายเลยค่ะ
พี่นัทเราหลังจากนั้นได้คุยกับพี่เป้ยไหมคะหลังจากแบบ
ยังเลยหลังจากนั้นก็ไปทำงานแล้วก็เดินทางต่างจังหวัด
ค่ะ
แทบจะไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรเลยค่ะหมายถึงว่าตัวเองยังไม่ได้โพสต์อะไรงานเงินนิดหน่อยเองแบบ ไม่ค่อยยังไม่ได้คุยวันนี้น่าจะเจอเป้ย
หรือพี่
ค่ะ
ถ้า
เป้ยมี inbox อะไรมา
ยังยังไว้จอเลย
ถ้าถ้า
รอเจอตัววันนี้
ถ้าวันนี้มีโอกาสได้ได้ได้ตอบกับพี่เป้ยจะบอกอะไรกับวีมนั้นที่เกิดขึ้นมาคะ
จะบอกอะไรกัน
คงไม่ได้พูดอะไรหรอกคงหัวเราะกันอะเจอหน้ากันคงหัวเราะแล้วไปกอดกันมากกว่าใช่
แล้ว แล้วแล้วกับคำนี้ล่ะครับผัวที่ดีคือผัวใหม่พี่นัทคิดยังไงกับคำนี้บ้าง
หัวไม่
ก็มันความหมายมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะมันไม่ต้องแปลอะมันก็คือแบบ มันก็เป็นคำที่ ที่มันสั้นๆได้ใจความมันก็เป็นอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องราวของละครที่เขาเล่นแล้วก็ใครจะเอามาใช้ในชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่เลยค่ะคือนัทก็แบบมองเป็นเรื่องแบบธรรมดาขำๆไม่คิดอะไรมากละกันใช่ค่ะก็เอาเป็นว่า
ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรกันมากนะคะ
ไม่ต้อง
ไม่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดมากอะไรให้มันเป็นเรื่องแบบระหว่างแบบพี่น้องเขาคุยกันแบบว่า
อ่า
สนิทกันคุยกันแซวกันได้ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือ โสดสนิททำงาน เต็มที่
ก็โสดค่ะโสดโสดสนิทค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมอะไรคะ
พี่นัทพร้อมไหมครับ
พร้อมดูละครเวทีใช่ไหมคะหรือว่าไง
พร้อมตามมีไหมครับ
พร้อมตามคำพูดนั้นไหมคะ
No comment ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นัท
ค่ะ